คูณสิบมาดิสามสิบบาท ยังไง เออ นี่แหละหนึ่งร้อยสิบบาทตัวไว้มาแบบนี้ โอ้โหสี่ร้อยเก้าสิบสองบาทจ้า มาหนักๆแบบนี้ก็คือหวานเจี๊ยบครับ แต่ละดอกบอกไม่เป็นนะจ๊ะใจดีทุกดอกแจกหนักทุกดอกบอกเลย เออ ใครที่สนใจก็คือใต้คลิปค่ะ มาพายหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่บาทนะจ๊ะ
โมฟังกันตรึมบองหนึ่งร้องทำนองสกา โมเดอเนียงนาเต้นสกาเนอเนอเนียงเนอเมื่อบองยิงยงยอดโบงามนักร้องอินเตอร์ เดอเดอเนียงเดอกก
เตือนคลิปวิดีโอนี้จัดเพื่อความบันเทิงเท่านั้น น้องๆ หนูๆ อายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
กราบสวัสดีจ้า วันนี้ก็กลับมาพบกับฟิล์มอย่างเช่นเคยนะจ๊ะ วันนี้ฟิล์มมีเกมดีๆมาแนะนำนะจ๊ะพี่ๆจ๋า นั่นก็คือเกม โจรป่าหรือเปล่านะ น่าจะใช่แหละนะพี่ๆนะ เออ ก็จำชื่อเกมไม่ได้แล้วว่ะ ไวลด์แบนดิโต นั่นเองนะจ๊ะพี่ๆจ๋า มาเริ่มเลยนะจ๊ะ วันนี้พังงบมาห้าร้อยยี่สิบบาท เบาๆ เบาๆ มา bet สิบ ไหลนอกซับสิบหมุนหมุน auto ไปเลยนะพี่ๆนะ จะได้กำไรหรือว่าจะร่วงนะจ๊ะ มาดอกนี้ free spin เข้าหรอลูกพี่ โอ้โห วันนี้มากับดวงครับ ไหลนอก free spin เข้าเฉยนะจ๊ะ มาสิบสองหมุนเริ่มเลยละกันนะพี่ๆนะไม่รีรอ free spin เข้าแบบนี้ก็คือหวานเจี๊ยบแน่นอนบอกเลย จะได้บอ เออมา คูณสองปึ้ง ดอกนี้โอ้โหหนึ่งร้อยสิบสี่บาทเกิน มาสี่สิบบาทได้คูณสี่ดอกนี้มาพายหนึ่งร้อยสามสิบหกบาทสวย นี่แน่หนึ่งร้อยสี่สิบได้ว่ะ เออ นี่แหละหนึ่งร้อยแปดบาทยังไงคูณเจ็ดนี่แน่สิบสี่บาทยังไงคูณแปดโอ้โห พูดไม่ทันเลยกำไรเน้นๆว่ะมาทุกดอกเลยอะคูณสิบมาดิสามสิบบาทยังไง เออ นี่แหละหนึ่งร้อยสิบบาทตัวไว้มาแบบนี้ โอ้โหสี่ร้อยเก้าสิบสองบาทจ้า มาหนักๆแบบนี้ก็คือหวานเจี๊ยบครับ แต่ละดอกบอกไม่เป็นนะจ๊ะใจดีทุกดอกแจกหนักทุกดอกบอกเลย เออ ใครที่สนใจก็คือใต้คลิปค่ะ มาพายหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่บาทนะจ๊ะ เงินรางวัล super mega โอ้โห ดอกเดียวรู้เรื่องอะ ดอกเดียวรู้เรื่องอะครับ กำไรเน้นๆไม่มีกำหมัดแน่นอนนะครับ มา ขออีก ขออีก ขออีกเถอะ ขออีกเถอะ ขอร้องแหละ มาอีกหน่อยเถอะ เออ ยังไงดอกนี้ ท้ายพายุเถอะ ขอเถอะ ดอกนี้ โอ้ย ท้ายพาลาวะซัน ลูกพี่ ท้ายพาลาหรอ เกินตายรางวัลเมกานะจ๊ะหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่บาทนะลูกพี่นะ เออ ก็ถือว่าสวยแหละ เออ ฟรีข้าวทั้งทีไม่จ่ายหนาหรอวะ ได้กำไรมาเฉยเลยนะพี่ๆนะ มาอีกหน่อยก็ดีนะ ยังไงจะมาอีกไหมลูกพี่ โอ้โห ไม่มาแล้ววะ มารอบนี้ขอตกได้ bet bet เท่าไหร่ดี bet เจ็ดสิบ มาหมุน auto สามสิบหมุน ให้มันรู้ไปเลย ให้มันรู้ไปเลย จะกำไรหรือว่าจะกำหมัดนะพี่ๆนะ มาพาย นี่แน่ นี่แน่มาดิมาดิมาดิไม่จ่ายว่ะไหลนอกแม่งไม่จ่ายว่ะเมื่อกี้ฟรีเข้าจ่ายดีนะพี่พี่นะ จ่ายหนักซะด้วยประเด็นอะนี่แน่เออสองร้อยแปดสิบว้าวดอกเดียวรู้เรื่องครับมาหนึ่งร้อยห้าบาทยังไง ดอกนี้ห้าร้อยสี่บาทยังไงคุณสิเออนี่แหละสิบสี่บาทคูณห้ามาดีครับดอกนี้ก้อนโตมามาให้เก้าร้อยสามบาทว่ะสวยมาอีกแล้วสี่สิบสองบาทยังไงดอกนี้สามร้อยสิบห้าบาทได้มาดีสี่ร้อยยี่สิบสวย แต่ละดอกบอกไม่เป็นนะจ๊ะใจดีทุกดอกแจกหนักทุกดอกนะพี่พี่นะมาอีกแล้วสี่สิบสองบาทวางไงต่อเลยพี่มาดีเก้าสิบเอ็ดบาทยังไงต่อ มาสามร้อยสามสิบหกบาทโอ้โหดอกนี้จึ้ง นี่แน่โอ้โหแปดร้อยห้าบาทจึงว่ะ นี่แน่ล้วนๆเลยนะพี่พี่นะวันนี้เออสองร้อยแปดสิบสวยคูณสามดอกนี้มา มาอีกคูณสี่มาพายโอ้ยสองร้อยหกสิบหกบาทว่ะ นี่แน่คูณหกนี่แน่โอ้โหสองพันสองร้อยยี่สิบหกบาทว้าว ดอกเดียวจึ้งนะจ๊ะรู้เรื่องกับเบื้องแตกครับดอกเดียวกำไรเน้นๆนะจ๊ะไม่มีกำหมัดแน่นอนนะจ๊ะเงินรางวัลก้อนโตของเรามาให้สามพันสี่ร้อยกับสองบาทว้าวเงินรางวัลเมกานะ บอกแล้วว่าเว็บนี้ไม่ธรรมดาใครที่สนใจก็คือคลิกลิงก์ใต้คลิปค่ะพี่ๆค่ะ มา โอ้โหมาอีกแล้วคูณสี่ ปึ้งห้าสิบหกบาทคูณห้า ปึ้งไม่จ่ายแล้วมาภายหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกบาทจึ้ง อย่าบอกนะว่าฟรีเข้าอ่ะพี่พี่โอ้โหไม่เข้าว่ะอุตส่าห์ลุ้น นี่แน่ไม่จ่าย นี่แน่มาดีครับโอ้โหได้กำไรมาเยอะแล้วว่ะ วันนี้มีตังไปเติมเน็ตแล้วนะพี่พี่นะโอ้โหได้กำไรมาตั้งเท่าไหร่เนี่ย ตั้งเจ็ดพันกว่าเนี่ยเออก็ถือว่าสวย ได้กำไรมาแบบนี้ก็ถือว่าสวยแต่ตอนนี้คือไหลยาวๆแล้วค่ะ ไหลยาวๆแล้วตอนนี้เออไม่จ่ายแล้วว่ะ โอ้โหโอ้โหมาดีจะท้ายพายุหรือเปล่านะ นี่แน่ท้ายพายุเถอะขอแล้วท้ายพายุเถอะลูกพี่ไม่มาว่ะ ท้ายพายุก็ไม่มานะพี่พี่นะเออ มาไหลอีกเนาะไหลอีกรอบหนึ่ง จะได้บอ สีได้บอ นี่แน่ไม่จ่ายนี่แน่โอ้โหไม่จ่ายแล้วว่ะพี่พี่เอ้ย ไม่ค่อยจ่ายแล้วนะ แต่ก็ได้กำไรมาเยอะแล้วโอ้โห ก็ต้องพอเพียงเท่านี้ก่อนนะจ๊ะได้กำไรมาเยอะแล้วนะพี่มี่นะไอเราก็ต้องขอตัวนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายจ้าจุ๊บ
เล่นสกาเนอเนอเนียงเนอมือบองยิงยงยอดบัวงามนักร้องอินเตอร์เด้อเด้อเนียงเด้อกกขาขาวยาวมันลงไปเด้อเด้อเนียงเด้อกกขาขาวยาวมันลงไป